เนี่ย
ดูรากที่มันขึ้นไปพี่แดง
ตอนเมื่อเมื่อเดือนกันยานะ
อือฮะ
ฝนมันตกเนาะเราฉีดพันร้อยไปก่อนฝนตก
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ทีนี้พอฝนตกได้
อืม
รากมันจะออกมาเป็นสีชมพูสีขาวเต็มหมดเลยอ่ะ
เหรอเห็นได้ชัดเลย
ขึ้นมาแบบ ขึ้นมาเต็มหมดเลย
โอ้แต่ทำไมรากมันขึ้นมาสูงขนาดนี้พี่แดง
ไม่รู้เหมือนกันก็โดนพัดร้อยเต็มเต็มอ่ะ
ดูนี่ ดู ดูนี่นะฮะดูรากนะครับเนี่ย
บางต้นขึ้นมาถึงนี่
โอ้โหนี่ครับรากรากปีนขึ้นมานี่เลยพี่แดงไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยเหรอ
แถบนี้ไม่ได้ใส่เลยเพราะว่าขี้งัวก็ไม่ได้ใส่เพราะว่ามันอยู่ตามแบบมันเหมือนปลูกกันในสวนอ่ะ
อ๋อ
แล้วทีนี้เราเราใส่แต่ช่วงช่วงช่วงข้างหน้าข้างในเราก็ปล่อยทิ้งไปเลยไง
จ้ะ อ๋อ
มันก็เลยดู โดนพันร้อยล้วนๆเลยอันเนี้ยไม่ได้ปุ๋ยเลย
ถึงขั้น ถึงขั้นต้องยึดเชือกไว้เลยนะ
เออนั้นลมมาไง
ฮะ
ลมมาเยอะไง ตัว
สูงฟิตขึ้นไปนี่เลย
ก็สุดเชือกนั่นก็สี่สี่สี่ร้อยละ
สี่ร้อย
สี่ร้อยเซนละ
สี่ร้อยเซนแค่สุดเชือกนั้นเนี่ยนะ
จ้ะ จ้ะ
ที่เห็นอยู่ตรงนี้
จ้ะ
วัดไปแล้วเนาะ
จ้ะ ก็ลองนับดูกันแล้วกันเนี่ย
อืม
เนี่ยลองนับดูกันแล้วกัน อ่าตัดสิบตัดสิบห้า
จ้ะ
ตัดสิบห้าสิบห้ามีนา
อือฮึ
สิบห้ามีนากว่าจะแตกก็ประมาณยี่สิบก็นับยี่สิบยี่สิบเมษาเนาะ
ฮะ ฮะ
ยี่สิบพฤษภา
ฮะ
ยี่สิบมิถุนา ยี่สิบกรกฎายี่สิบสิงหายี่สิบกันยายี่สิบตุลาไปนู่นแล้ว
ไปนู่นละ
ไปนู่นแล้ว แล้วหน่อมัน
โอ
ได้ได้ได้ถ้าทุกหน่อแบบเขาจะตัด
้ นี่ได้หมดเลยนะดูนี่ดูการแตกหน่อใหม่นะฮะโอ้ออกมาเพียบเลยอ่ะพี่แดง
ได้หมด ออกมาเพียบเลย
โอ้ยแล้วยี่ห้ออื่นที่พี่แดงเคยฉีดเนี่ยมันแตกอย่างนี้ไหม
ไม่แตกแตกก็ไม่ได้
แตกก็ไม่ได้ใช่ไหม
แตกก็รีบรีบมันจะรีบแบบเนี้ย
อ๋อ
หลองแหลงหลองแหลงแบบเนี้ยมันไม่ได้อย่างนี้ไง
อ๋อคือมันไม่ได้อวบอย่างนี้เลย
ใช่แล้วนี่หน่อมันแข็งเลย
อ่านี่
แข็งมากเลยเนี่ย
โอ้ยิ่งกว่าหน่อไม้เลย
ยิ่งล็อกเนี่ย ยิ่งกว่าหน่อไม้อีก
ครับ
เตะไม่ล้มเลยครับ
เตะไม่ล้มเลย โอ้สุดยอดไปดูอีกแปลงหนึ่งครับพี่แดง อันนี้เลยใช่ไหมครับพี่แดงครับอันนี้คือเครื่องมือเลยใช่ไหมพี่แดง
ใช่ครับ
นี่พี่แดงทำยังไงฮะเนี่ยทำไมถึงต้องต่ออย่างนี้ด้วยครับพี่แดง
ถ้าไม่ต่อก็ส่งไม่ถึงไง
อ๋อหมายถึงว่า
ส่งไม่ถึงเวลาเราตะพายเนี่ย
จะ
เราตะพายถ้าเราจับแค่ช่วงเนี้ยมันก็จะได้แค่นี้
ฮะ จะได้แค่นี้คือคือที่จับอยู่ตรงนี้แค่นี้แต่พอพี่แดง
จ้ะ อ่า พอเราใส่นี่เสร็จแล้วเราก็ส่งสูงๆเลยส่งแบบสุดมือเลยไง
ต่อด้วยท่อพีวีซี อ๋อ ถ้าสุดที่สุดจริงๆเลยนะเนี่ยนะ
สุดจริงๆครับผม
พี่แดงฝากถือไม้นิดนึงครับพี่แดงนะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองตามผมมาดูตรงนี้นะฮะ โอ้โหนี่ฮะคุณผู้ชมฮะถ้าท่านไหนจะเอาตามเอาตามได้นะครับอู้นี่ส่งอย่างนี้เลยนะพี่แดงนะ
ส่งครับ
ส่งได้อย่างนี้เลยแสดงว่า
ขนาดส่งอย่างนี้ยังไม่ค่อยจะถึงยอดเลย
ยังไม่ค่อยจะถึงยอดเลยใช่ไหมฮะนี่คือวิริยะมากครับท่านผู้ชมครับคือต้องการอยากจะฉีดพัดร้อยเป็นละอองอย่างนี้เลย
ครับ ใช่ เป็นละอองฝอยเลย
อือฮะ
ถ้าฉีดอย่างนี้มันจะได้หลายร่องประมาณสองสามร่อง
อ๋อนี่เลยนะฮะคุณผู้ชมฮะต่อไปอีกยืดเลยถ้าจริงๆเนี่ยจับแต่ก็คือแค่สุดมือเราก็คืออยู่แค่ตรงนี้
ครับ ครับ สุดมือมันอยู่มันก็ได้แค่หน่อยเดียวมันไม่ถึงครับ
อ๋อ นี่เลยส่งเลยนะฮะนี่หลักการเลยนะฮะท่านผู้ชมครับโอ้ใช้ได้ใช้ได้นะฮะปรบมือครับปรบมือ
ครับผม
<laughs> อย่างนี้เลยเออละนะฮะเมื่อกี้นี่ที่เห็นอยู่ครับพี่แดงครับ
นะ
นู่นเลยคุณผู้ชมเห็นละหลักฐานนะฮะพัดร้อยนี่สั่งยกลังมาเลยเหรอครับพี่แดง
สั่งมาทั้งหมดมันห้าชุดแล้วไง
เหรอฮะเอามาดูกันหน่อยฮะท่านผู้ชมครับนี่ฮะของจริงเกษตรกรตัวจริง
น้าสาวเอาไปชุดหนึ่งแล้วก็ให้พี่ชายไปขวดหนึ่งแล้วก็
นะฮะ เหรอ อ๋อ
พวกบ้านเอาไปอีกสองครับ
ครับอืมอือฮึ อืม โอ้โหนี่ฮะหลักฐานเห็นเห็นพัดร้อยยังเหลือแค่นี้เอง
เหลืออีกสี่แล้ว
จ้ะ
ยังใช้ไม่หมดเลยใช้หมดแค่สองร้อยเอ้ยแปดร้อยซีซี
เหลืออีกสี่ คือจริงๆแล้วไม่ได้สั่งมาใช้เองนะเนี่ย
สั่งมาใช้
มีคน มีคนข้อสอดื้อซื้อซื้อด้วย
ซื้อด้วยแล้วก็เรากะว่าจะใช้ด้วยไงเพราะว่าปีนึงก็ประมาณไม่ถึงหมดไม่ถึงขวด
จ้ะ เออ เหรอ
สามเที่ยวในฉีดสามเที่ยวเนี่ย
สี่สิบไร่
สี่สิบไร่ยังไม่หมดเลยนะ
สามเที่ยวยังไม่หมดขวดเลยท่านผู้ชม ดูแล้วกันว่าคุ้มขนาดไหนอ่ะ เออไม่หมดจริงๆแฮะ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเดินมาอีกแปลงแปลงหนึ่งนะฮะซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะฮะของหมู่บ้านและของบ้านพี่แดงนั่นเองเมื่อสักครู่นี้นะฮะอยู่ริมถนนเลยนะพี่แดงนะแปลงนี้แปลงนี้ทั้งหมดกี่ไร่นะพี่แดง
ครับผม ยี่สิบกว่าไร่ครับ
ยี่สิบกว่าไร่เลยนะฮะเอาละตรงนี้เลยท่านผู้ชมฮะนี่คืออ้อยพันธุ์เดียวกันกับเมื่อกี้หรือเปล่าฮะพี่แดงครับ
อันนี้เป็นขอนแก่นสาม
ขอนแก่นสามปีที่แล้วพี่แดงได้ปลูกไหม
ปลูก
ปลูกเหมือนกัน
อันนี้ตอสองเหมือนกัน
อ๋อนี่ตอสองใช่ไหมพี่แดงโอ้โหนะฮะนี่ตอสอง
ตอสอง ครับ
นี่ฉีดพัดร้อยไปกี่หนแล้วพี่แดงฮะเนี่ย
สามหนเหมือนกันครับ
สามหนเหมือนกันนะฮะระยะห่างในการฉีดนี่พี่แดงฉีดยังไงครับพัดร้อยของเรา
ก็
กี่วันกี่วัน
ยี่สิบยี่สิบกว่าวัน
ยี่สิบกว่าวันเนี่ยครั้งหนึ่งนะฮะ
ครั้งหนึ่งแต่ทีนี้เรา
จ้ะ
จะฉีดวันเดียวไม่เสร็จไงคือเราต้องฉีดได้แค่วันละถังสองถังแค่นั้น
อืม อ๋อ อ๋อแค่นั้นเพราะว่าไม่ได้ถังสองร้อยลิตรนี่
จ้ะ จ้ะถัง
ถังแค่ยี่สิบลิตร
ยี่สิบยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตรอืมแล้วก็ต่อสายเมื่อกี้นี่เลย
จ้ะ ต่อแบบไปเรื่อยๆเพราะ
ไปเรื่อยๆเลยอืม
เพราะมันมันฉีดได้ช่วงช่วงสองโมงเช้าไปแล้วอ่ะ
ครับ จ้ะอืม
มันก็ต้องหยุดละ
อันนี้กี่เดือนละอันนี้กี่เดือนละถ้าผมตัดไปแล้ว
หก หกเดือน
ได้ประมาณหกเดือน
หกเดือนกว่าๆนิดนึง
อ๋อฤดูที่แล้วนี่เป็นยังไงบ้างครับอย่างนี้ไหมหกเดือนระยะมัน
ต่ำกว่านี้
ต่ำกว่านี้ใช่ไหมฮะ
จ้ะต่ำกว่านี้
ถ้าผมถามแทนผู้ชมเอาแบบเน็ตๆเลยนะพี่แดงนะ เจอพัดร้อยเนี่ยถือว่าดีใจไหม
โหดีใจแล้วหยุดอยู่แค่พัดร้อยแล้วค่ะ
เห็นบอกว่า ก่อนที่ผมจะมาที่เนี่ยนะฮะฝากขอบคุณทั้งผมแล้วก็ท่านดรวิเชียรเลย
โอ้โหถ้า
รู้สึกยังไงบ้างครับพี่แดงที่ที่ได้มาจากการใช้พัดร้อย
เออ ก็มันมันเป็นปลื้มเลยค่ะมันปลื้มใจแล้วว่าเรามองแบบว่า
จ้ะ อือฮึ
มันสวยไปหมดเลยอ่ะ
จ้ะ
สวยแล้วมันไม่ล้มอย่างเงี้ย
อือฮะ
อย่างนี้จะฉีดอะไรไปแล้วมันก็จะงามไปหมดทุกอย่างเลยอะค่ะ
ครับผม
พริกเพิกเนี่ยงามไปหมดเลยไม่มีแบบว่า
ฮะ อืม
จะ ทุกทีถ้าเป็นพริกนะมันจะหงิกหงิกงองอใช่ไหมทีนี้มันไม่หงิกงอมันก็ส่งตีขึ้นมาเรื่อยๆฉีดฉีดฉีดปลูก
อือฮึ อ่าฮะ อ๋อพริกนี่พี่แดงก็เอาไปฉีดด้วยหรือว่ายังไงฉีดฉีดเอาพริกนี่ไว้กิน
ปลูกไว้กิน
อ๋อเห็นบอกเมื่อกี้นี่ผมเจอญาติด้วยเป็นใครฮะ
เป็นน้าสาว
ญาติ เป็นน้าสาวเห็นบอกว่าเอาไปฉีดกับใบกระเพรา
จ้ะ ใบกะเพรา
ใบกระเพราเนี่ยบอกใบใหญ่ใบหนาเขียวมาก
อืมอ่า ก็ที่บ้านมี
อืม
โหระพาอยู่ต้นหนึ่ง
จ้ะ
ตัดไปห้าหนละ
อืม
พอหนเนี้ยมันเหลืองก็ฉีดอีกมันก็เริ่มแตกขึ้นมา
อืม มันก็เริ่มแตกขึ้นมาใหม่
แตกขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
แต่ว่าหนอนมันจะกินยากมันไม่กวนเลยไง
มันไม่กวนเลยคือหนอนไม่กวนเลย
มันไม่กวนใช่ไม่กวนเลย
พี่แดงครับพี่แดงฉีดพัดร้อยไปเนี่ยผสมน้ำเปล่าๆเลยไม่ได้ผสมอย่างอื่นเลยใช่ไหมพี่แดง
อืมไม่ได้ผสมอะไรเลย
คือผลที่ได้มาทั้งเมื่อกี้นี้แม้แม้กระทั่งโหระพาหรือใบกะเพราที่บอกไปแม้กระทั่งอ้อยที่เป็นอุตสาหกรรมของครอบครัวของพี่แดงเองเนี่ยก็พัดร้อยเดี่ยวๆเลย
พัดร้อยเดียวๆเลย
อ๋อ
กะว่าปีหน้าเนี่ยจะใช้ให้เต็มที่เลยพัดร้อยเฉพาะพัดร้อยนะ
อืม เฉพาะพัดร้อยนะ
เพราะว่ามันส่งหน่อดีมากเลยมันแบบมันควบคุมหน่อตั้งแต่เล็กขึ้นมาให้มันใหญ่โตขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อือฮึ ครับ อือฮึ คือง่ายๆเลยว่าถ้าพี่แดงหรือว่าอ่าเอาง่ายๆว่าที่พี่แดงบอกนะฮะคุณผู้ชมครับคือว่าเมื่อพัดร้อยเนี่ยโดนตั้งแต่แรกๆเลยจะส่งผลให้ดีมากๆอ่า
ใช่ ดีมากเลยหน่อจะแข็งแรงมากแล้วก็รากเลิกเนี่ยดีมาก
ฮะ คือลำต้นแข็งแรงรากเดินดีอือฮึ
ใช่ แล้วก็ป้องก็ยาวแล้วก็ต้นมันอวบมันสวยไงใช่
อืม ครับ ป้องกันหนอนหนอนไม่เข้ามารบกวนเลยนะฮะ
ไม่รบกวนเลย
เพราะนั้นแสดงว่าที่ผมบอกไปในรายการนะพี่แดงว่าคือในเรื่องของการประหยัดต้นทุนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเคมีต่างๆเนี่ยประหยัดได้เลย
ประหยัดได้เลยค่ะ
ฮะนี่ขนาดพัดร้อยพัดร้อยนี่พี่แดงผสมไปยังไงฮะหนึ่งต่อสองตามที่ผมบอกเป๊ะเลยไหม
หนึ่งหนึ่งซีซีต่อน้ำสองลิตร
หนึ่งซีซีต่อน้ำสองลิตรอ่าครับผมแล้วฉีดช่วงเช้า
ฉีดช่วงเช้าจ้ะ
อ่าฮะพี่แดงผสมไปรู้สึกว่าเป็นไงมั่งมันเหมือนน้ำเปล่าไหมหอมใช่ไหมฮะ
หอมดี <laughs> หอมดี
หอมดีนะพัดร้อย
มันหอมสมุนไพรเนาะ
หอมสมุนไพร
หอมสมุนไพร
จ้ะ อยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมบ้างไหมที่ชมรายการของเราอยู่ครับพี่แดงครับ
ก็ อยากจะฝากเกษตรกรให้หันมาใช้สารอินทรีย์กันเยอะๆนะคะ
อืม ครับ
ถ้าไม่รู้จะใช้ยี่ห้อไหนก็พัดร้อยเนี่ยดีที่สุดเลยเพราะว่าฉันก็ใช้มาหลายยี่ห้อแล้วมันของเขาก็ดีแต่ว่ามันมันไม่กระเตื้องเหมือนเหมือนพัดร้อยนะ
พัดร้อยโอ้โห อืม อืม มันพัดร้อย
พัดร้อยนี่มันขึ้นได้เยอะมากแล้วก็
จ้ะ
อ้อยเนี่ยจะสวยแล้วก็
ฮะ
ไม่ว่าจะเป็นพืชชนิดไหนก็งามไปหมดเลยอะ
อือฮึ คือส่งผลได้หมดเลย
ส่งผลได้หมดเลยค่ะ
กับพืชทุกชนิด
แล้วมัน
อือฮึ
สมมุติเราฉีดเช้าเราก็เก็บเช้าได้ฉีดเย็นเราก็เก็บเย็นได้อะเก็บทานได้เลยในเรื่องจ้ะ
จ้ะ อ่าฮะพูดถึงในเรื่องของทานได้เลยอืมจ้ะ
ทานได้เลยมันมันดีไปทุกอย่างเลยอะ
อืม
มันสวยแล้วก็มองแล้วมันก็ชื่นใจ
มีหลายท่านนะฮะพี่แดงครับบอกว่าอินทรีย์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะได้ผลไม่ค่อยชัดเจนเหมือนเคมีอะไรอย่างเงี้ย
มันใช่ เคมีนี่เราใช้ไปเรื่อยๆนี่เราแย่
อืม อืม
นี่ก็ใช้สารเคมีมาเยอะ
อืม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 
เนี่ยฉีดอ้อยปีที่แล้วก็ใช้แต่สารเคมีแบบพยาน็อกเอาไม่อยู่เราต้องฉีดให้โชค
อืม ฮะ อืม
แบบให้ลงยอดเลยอ่ะไปทีละร่องอย่างเงี้ยเราฉีดไปทีละร่องอ่ะ
อืม ต้องอัดอย่างนั้นเลย
ต้องอัดอย่างนั้นเลย
ยังเอาไม่อยู่
พอเสร็จแล้วมันก็เหมือนกับว่าเราเหนื่อย
หนอนนอกด้วยแต่คนเนาะ
นอน คนก็จะน็อกด้วย
อืม
เหนื่อยแบบ จะไปไม่ไหวแล้ว
อืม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 
จะต้องปล่อยแล้วไงก็คงจะปล่อยแล้ว
ครับ อ่า
ทีนี้เราพอเรามาเจอพัดร้อยแล้วเรา
ครับ
สบายแล้วฉีดสองเที่ยวสามเที่ยวแล้วไปไหนมาไหนแล้วก็มาดูมันก็งามเหมือนเดิม
สบายละ ฮะ อืมครับ
ไม่มีไม่มีปัญหาอะไร
อืม
ในเรื่องของการไอเนี้ยหนอนจะกินเลย
ครับผมมีความรู้สึกว่าคุณผู้ชมฮะที่ผมฟังจากพี่แดงเมื่อสักครู่นี้ คืออย่างที่ผมบอกในรายการสม่ำเสมอคุณผู้ชมครับอะไรก็แล้วแต่บนผืนแผ่นดินไทยนี้เพราะว่าเราคือคนไทยถ้าเป็นอินทรีย์แล้วใช้แล้วได้ผลนะท่านใช้ไปเถอะครับ
ใช้ไปเถอะ
แต่ขอให้เป็นอินทรีย์
ใช่
แต่ใช้แล้วเนี่ยผลพวงที่จะเกิดขึ้นมาต่อไปเนี่ยมันดีจริงหรือไม่เราต้องมาว่ากันอีกทีนึง
ใช่
นะฮะ
ถ้าใช้สารอินทรีย์แล้วให้ใช้ถ้าใช้ใช้ปุ๋ยอ่ะให้ใช้ปุ๋ยของอินทรีย์ด้วย
อืม อืม อ่า
ถ้าใช้ปุ๋ยอินทรีย์อ่ะ มันจะได้ผลกว่ากันเยอะจ้ะ
จะได้ผลกว่านะฮะ
แต่ถ้ามันก็ประหยัดต้นทุนไปเยอะคือปุ๋ยลูกหนึ่งพันหนึ่งเนี่ย
อืม อืมอืม
หว่านได้แค่ไร่เดียวแต่ว่าพัดร้อยอ่ะเก้าร้อยเนี่ย
ครับ อือฮึ อือฮึ
ฉีดได้ทั้งล็อก
คำถามสุดท้ายเป็น
สี่สิบไร่เนี่ย
basic basic รายการมีบางคนยังไม่เคยใช้
ครับ
เก้าร้อยบาทต่อขวดแพงไหมพี่แดง
ตอนนี้ไม่แพงแล้วครับไม่แพงเลยยังไงก็ไม่แพง
อืม
ขวดละพันสองก็ไม่แพงเพราะว่ามันใช้น้อยแล้วก็ขวดหนึ่งก็ใช้ได้
อืม
ตลอดอายุของพืชเลยอ่ะ
นี่ขนาดฉีดอ้อยไปสี่สิบไร่
สี่สิบไร่ยังไม่หมดเลยครับ
ฉีดไปแล้วสามหน
ยังไม่หมดเลย
นะฮะและยังไม่หมดขวดเลยประหยัดมากครับท่านผู้ชมนะฮะ
เหมือนกับว่าถังหนึ่งใช้ห้าบาท
โอ้
ถังละห้าบาทตอนนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งใช่ปะ
ประมาณนั้น ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งถูกต้อง
ใช่เหมือนกับถังละห้าบาทเลยอ่ะ
นะฮะ นะฮะเอาเป็นว่าช่วงที่ผมมาถ่ายทำท่านผู้ชมฮะคือช่วงเดือนตุลาคมไปปลายเดือนแล้วเป็นช่วงโปรโมชั่นของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อยู่นะฮะแต่ถ้าเกิดออกอากาศในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถ้าเกิดว่าเทปนี้ไปออกรีรันซ้ำโปรโมชั่นดูจากหน้าจอก็แล้วกันนะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้ขอบคุณพี่แดงเป็นอย่างสูงเลยนะฮะเอาละช่วงสุดท้ายฝากอะไรถึงท่านประธานบ้างครับท่านประธานดูเราอยู่ครับ
ก็อยากจะฝากขอบคุณท่านประธานนะคะที่สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้มาให้เกษตรกรไทยได้ใช้
ฮะ ครับ
ทุกคนน่ะต้องปลื้มใจแน่ถ้าเกิดได้ใช้ของของท่านเนี่ย
ครับ
ท่านเก่งมากเลยค่ะขอขอขอชมเลยค่ะขอชมมากๆเลยค่ะแล้วก็ขอขอบคุณขอให้ท่านเนี่ยมีอายุมั่นขวัญยืนแล้วก็อยู่คู่กับเกษตรกรไทยไปนานๆเลยนะคะ
อืม ขอชมนะฮะครับ ครับ ไปนานๆเลย
ขอบคุณเลยค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากครับแววตานะฮะจาก พี่แดงของเรานะฮะนี่คือจากใจจริงๆท่านผู้ชมครับผมเองเป็นคนหนึ่งที่เรียกว่าได้รับนโยบายจากท่านประธานดรวิเชียรรัตนพิรพงศ์ซึ่งผมเองลงพื้นที่ท่านสัญญานะฮะท่านประธานบอกว่าปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี้ท่านจะมีโอกาสท่านจะเดินทางไปกับผมทั่วประเทศเช่นเดียวกันแต่ว่าอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยากไม่ไม่อยากรบกวนท่านมากนะฮะเพราะท่านอายุก็เยอะแล้ว
ท่านอายุเยอะแล้ว
นะฮะให้ท่านรออยู่ที่ออฟฟิศนะฮะรอคุณผู้ชมมีแววตาสดใสแล้วก็รอยยิ้มสวยๆแบบของพี่แดงแบบนี้แหละให้ท่านมีกำลังใจที่จะนะฮะผลิตสินค้าดีๆตรงนี้สู่สาธารณชนกับพี่น้องเกษตรกรไทย ยาวนานไปเรื่อยๆครับผมเป็นคนหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมครับที่จะสัญญากับพี่น้องเกษตรกรว่าผมจะยืนหยัดในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์พลัดร้อยอย่างนี้ต่อเนื่องไปตลอดยาวนานเลยทีเดียวครับและผมจะอยู่คู่กับพี่น้องเกษตรกรไทยไปยาวนานเฉกเช่นเดียวกันครับวันนี้ขอบคุณพี่แดงครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาละท่านผู้ชมครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเคสเคสนี้ของพี่แดงจังหวัดลพบุรี ยังไงฮะท่านผู้ชมครับเห็นนะฮะเห็นจากแววตาเห็นจาก คำพูดนะฮะต่างๆที่พี่แดงสื่อออกมาจากใจว่าผลิตภัณฑ์พัดร้อยช่วยได้ขนาดไหนท่านผู้ชมครับเอาละวันนี้เวลาหมดแล้วท่านผู้ชมครับผมอยากจะคุยกับคุณผู้ชมเยอะๆแต่วันนี้ชมเคสไปอย่างอิ่มหนำสำราญแล้วอย่าลืมกันแล้วกันนะท่านผู้ชมครับเบอร์โทรนะอย่าลืมโทรมาคุยกันด้วยกันแล้วกันนะสำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านไหนที่สนใจสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พลัสร้อยวันนี้ผมลาไปแล้วดีกว่านะท่านผู้ชมครับเวลาหมดแล้วจริงๆซึ้งอะซึ้งฮะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ